สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเปิดโครงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์สินค้า U ทู T for BCG ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สถาบันศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ดร.ดนุช ตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออวเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์ และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า U ทู T for BCG โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ประกาศสิทธิ์อนุภาพแสนยากร รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายธาตรีสิริรุ่งวานิช ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ คณะผู้บริหารกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและสื่อมวลชน ร่วมในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์สินค้า U ทู T for BCG ครั้งนี้ รองศาสตราจารย์ ดร.ประกาศสิทธิ์อนุภาพแสนยากร รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้จัดโครงการส่งเสริมการตลาดเพื่อประชาสัมพันธ์และแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้า U ทู T for BCG โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบล แบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ หรือโครงการ U ทู T โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมหาวิทยาลัยในพื้นที่เป็นหน่วยบูรณาการโครงการ การจ้างงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่มีความครอบคลุมในประเด็นต่างๆ ตามปัญหาและความต้องการของชุมชน และการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน Community Big Data เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ โดยมหาวิทยาลัยเป็น System Integrator เพื่อการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ของชุมชน Community Big Data พร้อมทั้งให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไปบัณฑิตใหม่และนักศึกษา ให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน ตลอดจนให้เกิดการพัฒนาตามปัญหาและความต้องการของชุมชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ยังคงมุ่งมั่นเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและบริการ ด้าน บี ซี จี การผสมผสานระหว่างเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวในพื้นที่ด้วยองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้ผลิตภัณฑ์และบริการออกสู่ตลาดอย่างเป็นระบบ มีการทำตลาดและขายสินค้าทั้งออนไลน์ออฟไลน์ทั้งในและต่างประเทศ โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นผู้พัฒนาระบบในการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มที่สำคัญ มีการจัดทำข้อมูล Thailand Community Data หรือ ที ซี ดี ให้สมบูรณ์ครบทุกพื้นที่ รวมถึงการถ่ายทอดการใช้ประโยชน์จาก ไอ ซี ดี ให้ผู้ที่จะใช้ประโยชน์ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน ได้ใช้โครงสร้างในการทำงานอย่างยั่งยืน สร้างชีวิตใหม่ สร้างผู้ประกอบการมืออาชีพในแต่ละตำบล และทำให้เกิดการสานต่อผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เป็นรูปธรรมแบบถาวรมั่นคงต่อไปค่ะ